PM หรือเป็นควันอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ตอบไม่ถูกเหมือนกัน สวัสดีครับ PapahomeFighting นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ่อกระพง Fishing One คลอง 11 นะครับ เป็นเก็บตกน้ำสุดท้ายวันอังคารนะพอดีผมว่างวันนี้นะครับ ก็เลย มาลองดู นี่ครับสแตมป์แรกนะครับ นี่ครับผม ใบแรกคือไม่ได้มานานมากแล้ว เพราะว่าผมเองถ้าจะเก็บตก ไม่ค่อยว่างช่วงจันทร์อังคารนะครับ แต่ว่าอาทิตย์เนี้ย เคลียร์งานเสร็จวันอังคารผมว่างเลย ก็เลยมาลองเก็บตกดูวันนี้ผมมาคนแรกนะ ตอนนี้ จริงๆผมมาตั้งแต่ประมาณ 7:30 แล้วประมาณ 7:30 ตอนนี้จะ 8 โมงแล้ว ก็นี้เขาบอกว่าตกได้เลยนะ ส่วนบ่อนี้ที่เป็นบ่อปลาช่อนเนี่ยเขาไม่ให้ตกแล้วนะครับ เพราะว่าเขาปล่อยปลาเลี้ยงไปแล้วนะครับ ก็ตกได้กระพงได้บ่อเดียวบ่อด้านนี้นะครับ เมื่อเช้าหมอกลงเยอะ หมอกหรือ PM ก็ไม่แน่ใจนะ แต่นี่เริ่มบางแล้วก็เริ่ม มีแดดแล้ว แต่วันนี้ผมมีคอนเทนต์ในการเก็บตก <laughs> จริงๆก็ทำเหมือนตัวเองตกปลาเก่งเลยเนาะ แต่ว่าวันนี้ลองดู นะ เพราะว่าช่องผมก็ได้ปลาน้อยอยู่แล้ว วันนี้จะมีคอนเทนต์ครับ คอนเทนต์คือผมจะใช้เหยื่อทั้งหมด นี่ แค่กล่องเล็กกล่องเดียวนะครับ กล่องนี้กล่องเดียว ในนี้ก็จะมี ก็เหยื่อที่แบบ ใช้กันนะ ก็ จะมีปลั๊กหนึ่งตัวที่ซื้อมาใหม่ มีกระดี กาแลนสีเหมือนกันนะสองตัวนะครับ แล้วก็มีนี้ แล้วก็มียูราเมกิ แล้วก็มีเป็นริวกิ ผมจะใช้แค่นี้นะครับ ก็ดูว่าวันนี้เก็บตกวันสุดท้าย ผมจะได้ปลาสักตัวหนึ่งไหม ก็ไม่แน่ใจว่าคลิปนี้ที่ตกมาวันนี้ จะมี คลิปให้ไปลงหรือเปล่านะ ก็จะพยายาม นะ ตอนนี้ก็มีน้ำมาเพิ่มอีกคนหนึ่งแล้วเป็น2คน นะ ผมมีเพื่อนตกปลาแล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวลอง ดูแล้วกันว่าผมจะ ได้ตัวไหมนะ เท่าที่เช็ค ปลากันนี้นี่ปลานี้บอกว่าที่ลงปลาไปเมื่อวันเสาร์ตอนนี้ปลาขึ้นเกินมา10ตัว แต่ผมก็ยังเชื่อว่ายังมีปลา ที่ค้างอยู่อีกเยอะนะครับ ที่มันแอบซ่อนอยู่ อยู่ที่ว่าเราจะหาเจอหรือเปล่าเท่านั้นเอง โอเคนะครับผม150 บาท อย่าไปคิดมากครับ มาลองกันเลยนะครับก็เปลี่ยนเป็นกาแลนนะเนี่ยเล็กๆมา รหัสก่อนเลยปึ๊บ อันนี้ 0.6 นะครับ ก็น้าแนะนำว่าให้ผมหวานๆหน่อย <laughs> โอเคเดี๋ยวลองดู ลองหยอดดูอ้าว ก็เดี๋ยวลอง เป็น เหยื่อเล็กๆประมาณนี้นะสัก รอบสองรอบแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น จะเดินเหนื่อยก่อนหรือเปล่า แดดเริ่มมาแล้วครับตอนนี้เริ่มร้อนแล้ว เมื่อเช้านี้ไม่รู้เขาเรียกว่าหมอกหรือว่า PM 2.5 นะครับ ก็150 บาทนะก็มาลองดูได้ ว่างๆก็มาลองดู ผมว่าตัวเดียวก็ โอเคมั้งเนาะเพราะว่าอย่าไปซีเรียสครับตกปลา มันก็เป็นอะไรที่ ถ้าอยากได้ปลาเยอะวันต้นอ่ะผมว่าโอกาสได้เยอะมันแน่นอนอยู่แล้วนะ แต่ครั้นี้เราอยากจะมาลองฝีมือเราดู แต่ไม่รู้วันนี้เราจะมีฝีมือไหมนะ บ่อนี้ผมไม่ได้มานานแล้ว ก็อย่างที่บอกนะครับว่าผม ว่าง จริงๆก็คือพอ กว่าจะงานเงินกว่าจะเคลียร์อะไรก็ จะว่างพุธพฤหัสศุกร์อะไรเงี้ย เราพอหาบ่อตกมันก็จะหายากหน่อยนะ เพราะส่วนใหญ่เขาก็จะเปิดแบบ เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารวันพุธเขาก็ต้องเตรียมลงปลากันแล้ว ไม่รู้ว่าคอนเทนต์มันจะ ได้ไหมนะ เนี่ยทำเหมือนตก professional เลยนะผมอะ ก็หวังว่าจะได้สักตัวหนึ่งนะก็ได้เป็นคลิปเลยนะอันนี้ก็ วางไว้ก่อน ไม่รู้ว่าจะได้หรือว่าไม่ได้ ทางนู้นขึ้นตัวหนึ่งแล้ว นั่นปลายางนะครับทางนู้น ปลักหรือปลายางผมไม่แน่ใจนู่นมาแล้วตัวหนึ่ง เห็นไหม มันมีตัวอยู่แล้วนะแต่ไม่รู้ว่าเราจะเจอหรือเปล่าเท่านั้นเอง ตัวแรกเมื่อกี้กัด DB ไปแล้วนะครับ โอ้โห งานปักแต่เช้าเลยอะ เป็นคอนเทนต์เหยื่อที่ผมจะ เรียบร้อยไหมนะ <laughs> เดี๋ยวลองดู
I got the skills, they making dollars. Blow minds full time like a Rhodes Scholar. Suit up, armor like I'm all rider. Glowed up, I drop jaws, make it say ah.
ลองยูราเมกินะครับเดี๋ยวลองสลับกันนะครับ เหยื่อตีสลับไป เป็นกระดี่บ้างเป็น อะไรแบบนี้เนาะหรืออย่า คอนเทนต์เรากล่องนี้กล่องเดียวด้วย จะรอดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับ ก็เป็นคันอย่างเงี้ยคันหนึ่งนะ87คันหนึ่งแล้วก็4-8คันหนึ่งนะคันนู้นไว้ตีเหยื่อเล็กนะครับอันนี้ก็พวกปลั๊กพวกอะไรเงี้ยนะทางแข็งหน่อย ก็น่าจะดี โดนแล้วครับเคาะปลั๊กนะครับ
I got the skills, they making dollars. Blow minds full time like a Rhodes Scholar. Suit up, armor like I'm all rider.
โอ้โหเคาะ
Glowed up, I drop jaws, make it say ah.
เป็น ริวกินะครับ สีปลาซาดีนนะครับ กัดแค่ตรงปากปลายปากนิดเดียวเองนะ ต้องหวานหวานหน่อยละ
I'm gonna show you how a queen become a legend. I'm gonna show you how to live a life to 10. I'm gonna show you how can we become a legend. I'm gonna show you how we gonna wear the crown. Legend, legend, how queen become a legend, legend. Ooh, legend, legend, how queen become a legend, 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 legend. How we become a legend, legend. Ooh, legend, legend.
โอ้เช
How we become a legend,
ตัวแรกครับ
legend, legend, legend.
นี่ฮะริว กิ นี่ตัวแรกของผมเลยนะ ตอนนี้ 9:20 ครับผม ริวกิสีปลาซาดีนะครับ ตรงนี้หักเลยฮะ ได้แล้วตัวหนึ่งนะกัดริวกินะนี่ผมข้างหน้า หักไปเลย ตัวเบ็ดมันอาจจะเป็นสนิมนะครับเก่าหน่อยเนี่ยก็เปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยน อันนี้ได้ตัวแรกแล้วเดี๋ยว ก็ นะเกือบ2 ชั่วโมงนะถึงจะได้ตัวแรก เดี๋ยวลองดู ต่อไป ว่าจะยังไงต่อจริงๆผมก็อยากเล่นตัวนี้นะผมว่าสีมันก็น่าจะดี พอเมื่อเช้าอยู่ตรงรหัสอะเนาะผมใช้การแลน ไม่เอาเลยฮะไม่โดน เมื่อกี้ตีประมาณ4 ที จนปิดกล้องไปแล้ว กะตีอีกทีนึงแล้วผมก็จะเปลี่ยนแล้ว กัดเลยตอนปิดกล้องนี่จะโดนประจำ โอเคครับผม ฝั่งนู้นนะครับ DB ฮะรู้สึกจะกัด DB เป็นตัวที่2นะตัวแรกเป็น DB นะครับตอนแรกนึกว่าปลายางไม่ใช่ครับตัวแรก DB นี่ อันนี้ขึ้นเป็นตัวที่3นะกัด DB เหมือนกันนะ ข้างหน้าเลยนะ ตัวที่2ครับผมริวกิครับกัดปลั๊กอีกแล้วครับ กัดข้างหน้าเลยนะครับเนี่ย โอ้โหตัวนี้ถือว่า อุ้ยหลุดโอ้ย อุ้ยหลุด โอ้ย เสียดายครับโอ้โหหลุด ผมไอ้นี่ไปเนาะ เสียดายเสียดายโอ้นี่งาง้างครับ โอ้โหเสียดายตัวนี้ เอาใหม่เอาใหม่ที่2หลุดนะครับ ผมคงจะมันไอ้นี่ไปนะต้องหวานกว่านี้นะ เหยื่อปลั๊กส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้นะ ต้องหวานกว่านี้นะผมว่า ดูดิผิดพลาดไหมพอผิดพลาดเราก็รู้สึกเสียดายกับมันนะ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรลองใหม่ลองใหม่ถือว่า ก็ประสบความสำเร็จนะในการเก็บตก ไป1ตัวนะแล้วกัดอีก1ตัวนะ แต่ว่าปลามันอยู่ริมๆนะครับ คือเขาจะถึงฝั่งอยู่แล้วครับเขาก็ชาร์จเลย ตัวใหญ่ครับเนี่ย นี่ครับโอ้โห
ขอบคุณครับนะ
ครับผมนี่ใช่ไหมกัดปัก <laughs> กัดปักครับผม
ครับ โอ้โหกี่นะสุดยอดจริง
เก็บตกนะครับปลากัดปักนะครับ วันนี้กลายเป็นสนุกไปเลยครับ <laughs> ฝั่งนู้นขึ้นอีกแล้วนะครับ ปลาแบบโดดมากเลย น่าจะเป็น DB นะครับตรงนั้น ถ้ากัด DB ตัวนี้คือแสดงว่าตัวนั้นคือตัวที่3ตรงนั้นนะครับที่กัด DB ผมยังไม่ได้เดินไปนะตรงนั้น ดูดิ กัดอะไรครับ อ๋อริวกิอ่ะ <laughs> นึกว่า DB แต่ริวกิกัดนะเนี่ย
หลุดไปตัวเมื่อกี้
มันกัดริวกิอ่ะว่าเต็มคอเลย นะวันนี้เก็บตกแบบปักล้วนๆ <laughs> โอ้โห เหยื่อการแลนนี่แทบไม่เอาอะ เคาะไปเหอะไม่โดนเลยการแลน
เหยื่ออื่นเงียบ
<laughs> เปลี่ยนริวกิโดน น้าบางท่านก็ถามว่าอ้าวน้า ปลามันกัดเหยื่อปักแล้วนะจะเปลี่ยนทำไมอะไรเงี้ยคือผมก็ ลองเปลี่ยนเหยื่อไปนะครับว่า ปลากัดหลากหลายไหมนะครับ นะ ก็ที่ เพราะวันนี้เราก็เล่นมีคอนเทนต์แบบประมาณนี้เนาะ ใช้แค่นี้พอนะครับ ก็ ตอนนี้ได้แต้มหนึ่งอยู่ยังแต้มหนึ่งอยู่นะ นี่ผมต้องเปลี่ยนเป็นยูรานะครับ ยูราใช้สปินตีนะคันนี้ก็จะแข็งหน่อย นะครับคันนี้6-12แต่ค่อนข้างแข็ง แล้วก็ อันนี้สาย PE1 นะครับ PE1 ตอนนี้อากาศร้อนมากเลยอะ ต้องหลบข้างต้นกล้วยอะ ริมตลิ่งแล้วนะครับโอ้โหริมตลิ่งแล้วนะครับโอ้โห ฮะ มี กัดริมตลิ่งนะโยนเหยื่อใกล้ๆนี่นะครับ โอ้โห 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 จอด หวานแล้วคราวนี้ตัวที่สองผมต้องหวานไว้ก่อนละ ขอบคุณครับนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ กัดข้างๆเองนะครับ ผมไม่โยนข้างๆนี่เอง ใช้ริวกิครับ นี่ครับ ริวกิแล้วนะครับ โอ้นี้กับริวกิ เต็มปากเลยครับ ตัวที่สองนะครับ อีกตัวนึงหลุดนะเหมือนกัน3แล้ว วันนี้กัดแต่ริวกินะครับ ยูราผม ก็ไม่เอากระดี่ก็ไม่เอานะครับ กาแลนก็ไม่เอา โยนแบบข้างๆข้างๆตลิ่งเนี่ยข้างๆบ่อเนี่ยครับ เจอตัวมันก็เอาเลย ก็ลองแบบ กระแทกแรงๆแต่ว่าผม ไม่ได้ลากเร็วอะครับกระแทกแล้วก็หยุดนะครับ โอ้วันนี้แบบ โชคดีของผมเลยวันนี้นะวันนี้ผมดวงดี กะเพราเนื้อไข่ดาว วันนี้ไม่ได้แวะมากินข้าวกะเพรานะวันนี้แวะมาตกปลานะ ตอนนี้ยัง2ตัวอยู่นะครับ กินข้าวก่อน ตอนนี้บ่ายสองอาจจะบ่ายสองครับบ่ายโมง50ตอนนี้ก็ยังเงียบแต่เมื่อกี้กัดหางหนอนนะครับ นะฝั่งตรงข้ามนะแกได้หางหนอน ผมก็อยากใช้กาแลนนะตอนนี้อยากใช้กาแลนเป็นเหยื่อเล็กกันเนาะ ก็พยายามหาอยู่ นะครับ ว่าปลาจะกัดไหมนะ ก็อยากได้เป็นเหยื่อเล็กบ้างนะครับกระดี่ก็ยังไม่กัดนะครับ ไปกลายเป็นกัดปลักเมื่อตอนเช้า เมื่อตอนสายๆเนาะ ก็ โหแต่ตอนนี้อากาศร้อนมาก ก็กำลังหาตัวที่3อยู่ ไม่รู้จะได้ไหมนะแต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ สำหรับการเก็บตก น้ำ2ต้องบอกว่าเป็นน้ำ3ดิเป็นน้ำสุดท้ายเลย น้ำสุดท้ายนี่ถ้าซักผ้านี่ก็จะถือว่าเป็นปรับผ้านุ่มแล้วเนาะ ก็ถือว่าวันนี้คุ้มนะ สำหรับผมนะ2ตัว เดี๋ยวลองดูครับว่า จะ มีตัวที่3ไหมนะครับ โอเคนะครับก็ ครับผมก็สรุปว่าได้2แต้มนะครับวันนี้เป็นวันอังคารเนาะ เป็นการเก็บตกน้ำสุดท้ายก่อนที่เขา จะลงปลาก่อนที่นิจะลงปลาวันพรุ่งนี้นะครับเป็นวันพุธ ก็วันนี้กัดปลั๊กนะครับตอนนี้บ่าย 3แล้วเริ่มกัดปลายางแล้วตอนนี้แต่ว่าผมหมดเวลาแล้วครับ ก็ถือว่าวันนี้ เอาจริงๆเลยผมดวงดีนะผมถือว่าผมโชคดีนะ ก็ ถ้าไม่หลุดก็คือ3แหละแต่นี่ก็พอแล้วครับ150 บาทนะครับ นี่ ถือว่าผมโชคดีไปโอเคครับผมก็ถือว่าวันนี้กัดสนุก คอนเทนต์เหยื่อวันนี้ก็6ตัวเนาะแต่ว่ากัดริวกินะครับ spearhead นะ ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ PapahomeFighting นะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเก็บตกนะลองดูบ่อนี้จริงๆเคยมาหลายครั้งแล้ว แต่ ก็ไม่ได้แวะมานานวันนี้จะถือว่าเป็นวันว่างแล้วกัน เป็นวันที่ว่างก็เลยต้อง มาลองฝีมือดูนะครับ โอเคครับฝากติดตาม PapahomeFighting ด้วยนะครับ บ๊ายบายไปแล้วต้องไปรับลูกแล้วบ๊ายบายรักนะจุ๊บๆครับผม